แอนโทนีและอนาคตกับแมนยูที่เริ่มไม่แน่นอนในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ด แอนโทนีกลายเป็นนักเตะที่ถูกวิจารณ์อย่างหนัก หลังจากที่โชว์ฟอร์มได้ต่ำกว่ามาตรฐานเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา ฤดูกาลที่แล้วถือเป็นฤดูกาลที่ลืมไม่ลงสำหรับปีกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างแอนโทนี เพราะเป็นปีที่เจ้าตัวฟอร์มตกอย่างน่าใจหาย โดยยิงได้แค่ สอง ประตูตลอดทั้งซีซั่น แถมยังมีปัญหานอกสนามให้ปวดหัวด้วย ปัญหาที่ว่านั้นคือการถูกกล่าวหาว่าทำร้ายร่างกายอดีตแฟนสาว นั่นจึงทำให้ทางสโมสรทำการแบนเขาออกจากทีมไปช่วงหนึ่ง ก่อนจะกลับมาลงเล่นได้อีกครั้งหลังจากที่ข้อกล่าวหาจะได้รับการแก้ไขเป็นที่เรียบร้อย อย่างไรก็ตามเมื่อกลับมาลงเล่น แอนโทนีก็พบว่าตำแหน่งของเขานั้นถูกดาวเตะรุ่นน้องอย่างอเลฮันโด กานาโชยึดไปเสียแล้วทำให้ต้องก้มหน้ารับสถานภาพตัวสำรอง ซึ่งแม้ว่าจะได้รับโอกาสอยู่บ้าง แต่ก็ไม่มีอะไรที่น่าประทับใจสักเท่าไหร่ เสียงวิจารณ์จึงพุ่งเป้าถล่มแบบยับเยิน เพราะหลายคนคาดหวังในตัวแข้งบราซิลเลียนรายนี้เป็นอย่างมาก หลังจากที่เอริกเทนฮากสั่งให้แมนยูทุ่มสุดตัวเพื่อคว้าปีกรายนี้มาเสริมทัพเมื่อ สอง ปีก่อน โดยยอมทุ่มเงินไปถึง เก้าสิบห้า ล้านยูโรแต่สิ่งที่ได้กลับมา ยังไม่มีวี่แววจะดีขึ้น แอนโทนีถือว่าเปิดตัวได้เหมือนฝัน เมื่อเขายิงประตูได้ใน สาม นัดแรกในพรีเมียร์ลีก นั่นทำให้ความคึกคักกลับมาสู่ถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ด และบรรดาเด็กผีต่างหวังที่จะได้เห็นอะไรที่มากกว่านั้น อย่างไรก็ตามด้วยทักษะอันจำกัดและความยากลำบากในการปรับตัวกับลีกสุดหินทำให้แข้งบราซิเลียนต้องหลุดจากตำแหน่งตัวจริงในเวลาต่อมา โดยที่เทนฮากหันไปใช้บริการดาวรุ่งอย่างอามัด ดิยัลโล ในช่วงท้ายซีซั่นนั้นแทน จากนั้นมาแอนโทนีก็ไม่เคยโชว์ฟอร์มได้เหมือน สาม เกมแรกของเขาเลย ซึ่งฟอร์มดังกล่าวก็ข้ามมาในปีที่ สอง ด้วย และมันต่อเนื่องมาถึงเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะจุดโทษอาร์เซนอลในเกมปรีซีซั่นที่เพิ่งผ่านมาไม่กี่วันนี้เอง แม้ว่าทางเอริกเทนฮากจะออกมาสนับสนุนลูกน้องเก่าที่อาแจ็กรายนี้อย่างชัดเจน แต่กลุ่มทุนอิเนออสก็แสดงออกอย่างชัดเจนว่าพวกเขาไม่ปลื้มกับดาวเตะแซมบ้าสักเท่าไหร่ และต้องการผ่องถ่ายออกจากทีมเพื่อลดภาระทางการเงินอันหนักถึง ทั้งนี้ในตลาดซัมเมอร์ปัจจุบัน มีเพียงไม่กี่สโมสรที่จะสามารถจ่ายเงินค่าเหนื่อยมหาศาลของเขาที่ สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ได้ อย่างไรก็ตามก็ยังมีทีมที่แอบชอบแอนโทนีอยู่บ้าง เมื่อมีรายงานในตุรกีว่าเบซิกตัสแสดงความสนใจที่จะการดึงตัวนักเตะทีมชาติบราซิลรายนี้มาร่วมทีม แต่เจ้าตัวก็ยืนยันว่าไม่มีความตั้งใจที่จะออกจากโอลด์แทฟฟอร์ดในตลาดซื้อขายรอบนี้ นั่นหมายความว่าแอนโทนีพร้อมสู้ชีวิตต่อ ไม่แน่อนาคตอาจสดใสก็ได้ ถ้ายังไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ โดยสัญญาปัจจุบันของแอนโทนีกับแมนยูไนเต็ดยังเหลืออีก สาม ปี และยิ่งเอริกเทนฮากออกมาสนับสนุนลูกน้องเก่าที่อาแจ็กจึงไม่มีเหตุผลที่จะย้ายไปเริ่มต้นใหม่ที่ไหน แม้จะมีข่าวเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการยืมตัวไปเล่นกับลีนในฝรั่งเศส แต่เอเย่นต์ของแอนโทนีก็ได้ออกมาปฏิเสธไปแล้ว โดยระบุว่านักเตะในสังกัดของเขาต้องการมีสมาธิอย่างเต็มที่กับฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึง บทสรุปของอนาคตแข้งบราซิเลียนในเวลานี้อาจจะชัดเจนว่าเขาไม่ต้องการย้ายออกไปไหน แต่สิ่งที่ชัดเจนเช่นกันก็คือทางอิเนออสต้องการปักป้ายขายเขาเพื่อดึงเอาเงินเข้ามาช่วยเอริกเทนฮากในการสร้างทีม ดังนั้นช่วงปรีซีซั่นที่เหลือ อาจจะเป็นโอกาสสุดท้ายที่แอนโทนีจะได้พิสูจน์ตัวเองว่าเขาเหมาะสมที่จะเป็นนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปหรือไม่